ความหมายและการทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หมายถึง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ในการทำงานกับข้อมูลได้ถูกต้องและรวดเร็ว การทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกับระบบความคิดของคน การทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ประกอบด้วย 3 หน่วยได้แก่ 1. หน่วยรับข้อมูลหรือ Input ทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้ส่งไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ 2. หน่วยประมวลผลหรือ Process เป็นหน่วยที่สำคัญ เป็นสมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้งาน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ประมวลผลคือ CPU 3. หน่วยแสดงผลหรือ Output ทำหน้าที่แสดงผลการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ผู้ใช้งานทราบ สรุปการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ หน่วยแรกคือหน่วยรับข้อมูลหรือ Input อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับข้อมูล ได้แก่ แป้นพิมพ์ เมื่อรับข้อมูลแล้วส่งข้อมูลมายังที่หน่วยประมวลผล ซึ่งอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลคือ CPU เมื่อมีการประมวลผลข้อมูลแล้วจะถูกส่งมายังหน่วยแสดงผล หรือ Output อุปกรณ์ที่ใช้แสดงผลได้แก่จอภาพ ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์